ความทรงคุณค่าของทุกพิพิธภัณฑ์ คือการบอกเล่าเรื่องราวผ่านการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ ที่เป็นดั่งตัวแทนผู้คนในยุคสมัยนั้นๆ ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมาแห่งนี้ ก็รวบรวมจัดแสดงสิ่งของเหล่านั้น เพื่อบอกเล่าเรื่องราวคนโคราชไว้อย่างมากมายเช่นกันค่ะ พิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมา นอกจากจะจัดแสดงบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของแผ่นดินที่ราบสูงแห่งนี้ตามยุคสมัยแล้ว หากจะพินิจถึงวัตถุจัดแสดงเป็นชิ้นๆ ก็จะพบเรื่องราวในอีกมุมมองหนึ่งได้เช่นกัน อาทิ โครงกระดูกมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ที่ขุดค้นพบณบ้านด่านทองหลาง มีลักษณะโดยทั่วไปคือเป็นเพศหญิงอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี ที่ฟันมีรอยสึกมากเนื่องจากการบดเคี้ยว ไม่ปรากฏร่องรอยของฟันผุ เครื่องปั้นดินเผาสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีลักษณะเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของภาชนะดินเผาในแถบลุ่มแม่น้ำมูลตอนบน นั่นก็คือสีแดงขัดมัน คอของภาชนะจะแคบมาก ปากผายออก นอกจากนั้นยังพบลักษณะภาชนะที่เรียกว่าพิมายดำ คือมีสีดำผิวขัดมันและเนื้อหยาบบางศิวลึงสัญลักษณ์แทนพลังแห่งการเกิดสรรพสิ่งขึ้นในโลกของพระศิวะเทพสูงสุดในศาสนาฮินดู แม้ศิวลึงจะเป็นสัญลักษณ์แทนพระศิวะ แต่โดยองค์ประกอบของศิวลึงนั้น แฝงความหมายของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในศาสนาฮินดูทั้งสามองค์ รวมเข้าไว้เป็นหนึ่งเดียว เรียกว่าตรีมูรติ กล่าวคือส่วนฐานรูปสี่เหลี่ยมหมายถึงพระพรหม ส่วนกลางเป็นรูปแปดเหลี่ยมหมายถึงพระวิษณุและยอดทรงกระบอกปลายมนหมายถึงพระศิวะ หน้าบันไม้แกะสลักจากอุโบสถวัดพายัพ บอกเล่าเรื่องพุทธประวัติในช่วงเวลาต่างๆ เช่นตอนเจดีย์จุฬามณีและตอนมารวิชัย คันทวยหรือทวยจากพระอุโบสถเก่าวัดพายัพ พระพิฆเนศแกะสลักจากหินทราย แผนที่ไปรษณีย์ในพระราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ราชกิจจานุเบกษาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ด้วยคุณค่าของวัตถุจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมาแห่งนี้ ทำให้ Thailand Biennale สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะจัดขึ้นณจังหวัดนครราชสีมา เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดมาเยี่ยมชมค่ะ